สวัสดีจ้า <laughs> อยู่กับลูกในห้องแอร์เด้อพี่น้องค่ะ อากาศมันร้อน มันร้อน มันร้อน วันนี้อากาศร้อน พากันอยู่ในห้องเด้อพี่น้อง ปิดห้องก่อน อ้าว พี่น้องค่ะ ทุกท่านค่ะ มาฟังทางนี้ เล่เข้ามา เล่เข้ามา เลยเวลา เดี๋ยวไม่ทันการเด้อจ้า เอาพี่น้อง มื้อน่ะผู้ใดอยู่ไลฟ์สดนำข่อย ใครอยู่ไลฟ์สดกับดิฉันคะ ใครที่ไปกล่าวหาว่าอีผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อยพันแตลดคะ ตอนนี้เขากำลังนำเรื่องเดินเรื่องเดินคดีแล้วนะคะ เขาบอกว่า รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น พี่น้องคะ มาออกเงินซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสมรู้ร่วมคิดกับสาวมน <laughs> ตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วนะคะ เขากำลังไปฟ้อง เขากำลังบอกให้ทางนี้หาทนาย เตรียมทนายเลยนะคะ โอ้ยเนาะ อ้าว มาหน้านี่กะ เอามาเล่นทำไมเนี่ย เก็บ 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 เก็บเงินแม่นี่ โอ้ย ตายละพี่น้องเอ้ย รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น พี่น้องคะ อุ้ยตายแล้ว คางคกสิไปเอามาแต่ไสลาว คำขอโทษเป็นเงินสด โอ้ my god เท่าไหร่ดีนะทีนี้ โอ้ย เงินก็มีอยู่แค่นี้บัดนี้ เฮ็ดเท่าไหร่ล่ะพี่น้อง ทำยังไงล่ะพี่น้องเอ๋ย เงินสดข้อยก็มีอยู่แค่นี้พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดแนวใดน้อบัดนี้พี่น้อง สิมีบ่น้อ ไปจ่ายค่าหาว่าเขาเป็นเมียน้อยพันตะแหลดนี่พี่น้อง ผู้ใดเว้าเมียน้อยพันแตดพี่น้องมารับผิดชอบนำกันเด้อ หาเงินมาออกซอยมนต์เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ มนต์ก็เกียมไว้แล้วนี่ นี่เด้อ นี่ นี่ เกียมไว้แล้วพี่น้อง <laughs> นะ เข้ามาละลานด่าเขาในไลฟ์สด แต่ไม่กลัวเขาจะเอาเงินสดมันมั่ง แต่มันจะมาเอาเงินสดเราพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ย มะนาวน้อยเอ้ย เอามา เอามา เอามาลูก เงินไม่พอ เดี๋ยวแม่ไปขายทองใส่อีกนี่ ว้าย อย่ามาโชว์ เอาเด้อพี่น้อง <laughs> <coughs> มีการไปขู่ย่าแล้วนะ พิมพ์ไปขู่ย่าแล้วนะคะทุกคน บอกให้ย่ารับมือดีๆ นะ นู่นอยู่คอมเมนต์ย่านู่นค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มันว่าให้มนหน้าตาขี้เหร่ นิสัยไม่ดี นิสัยแย่ มนนี่รับเงินสดกับมันไม่ได้นะคะ โอ้ย ตลับทองก็ไม่มีทองเว้ย เอาเก็บค่ะ อันนี้เก็บฮะ อันนี้มันมีอยู่ เก็บ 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 แม่เก็บก่อน รับคำขอโทษ เป็นเงินสดเท่านั้น อ่ะ มีคนถาม สาวมนน่ะ คนพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 พี่น้องเนาะ บัตร ATM สาวมนพี่น้อง จักใบนะ อันนี้ก็บัตรยูเมทพลัสเงินสดนะคะ เป็นบัตรเครดิตเงินสดนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เงินหนี้ค่ะ อันนี้หนี้นะคะ อันนี้บัตร ATM ค่ะ อันนี้ของน้องมนาค่ะ นี่ นี่ นี่น้องมนา ธ.ก.ส. นี่ค่ะ อันนี้ของบ่าวเพชรนะคะ เนี่ย กสิกรเนี่ย อันนี้กรุงเทพของสาวมนนะคะ คนละใบเลยค่ะ พ่อแม่ลูกค่ะนี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามีเงินหรือเปล่า มีอยู่ 20 บาท ใบละ 20 พี่น้องเอ๋ย <laughs> ในเมื่ออยากเห็นก็ให้ดู การที่จะไปเปิดบัญชีหลายๆ ใบหนึ่ง เราต้องมีเงิน มีเงินเก็บเยอะๆ ค่อยไปเปิด ไม่มีเงินไม่ต้องไปเปิดหรอก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อายคนเขา นะ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น นี่ค่ะ หนังสือเดินทางค่ะ นี่ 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 อยู่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ นี่ค่ะ หนังสือเดินทางค่ะ พาสปอร์ต <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ เนี่ยใบฉีดวัคซีนค่ะ ครบสองเข็มค่ะ สามารถไปได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อยู่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เย้ เนาะ เอ้ย โอ้ เงินสดเท่านั้น พี่น้องคะ วันนี้ร้อนค่ะ อากาศมันร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ น้องมนา นี่น้องมนาเขาจะมีตุ๊กตาประจำตำแหน่งนะคะ นี่ค่ะ ของน้าทิพย์ทำให้ นี่น้องมนา นี่ พี่น้องเบิ่งเอา นี่เด็กน้อยไร้เดียงสา เอาไปด่า เอาไปจับกลุ่มด่าได้ยังไง เด็ก พี่น้องเด็ก กระต่าย กระต่ายสีชมพู กระต่าย สีชมพู เสื้อสีเหลืองเนี่ย เออ เด็กก็ไร้เดียงสา ไร้เดียงสาพี่น้องค่ะ โอ้ย อ้าว ผู้ใดเว้าหยังให้ผู้ใดกลับมารับผิดชอบเท่ากันในเด้อจ้า เอฟซีจ้า ซอยกันออกค่ะ เขาสิเอาเท่าใดพี่น้อง ข่อยมีอยู่ 250 ผู้ใดเว้ามื้อนั้นได้เท่าใดล่ะพี่น้อง รวบรวมกันเด้อพี่น้อง รวบรวม เอาคดีของมันก่อน ให้มันเคลียร์กับเฮาก่อน แล้วเฮาก็สิเคลียร์กับมันคืน บัดนี้พี่น้องค่ะ เพียง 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 เออ มา แม่เป่าให้มา เออ แม่เป่าให้มา เพียง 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 โอ้ย นั่นนะ ใบอันนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย ขาดยู่ยี่ยับเยินหมดแล้ว ใบฉีดวัคซีนนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ ใครที่ไม่เจอกับตัวไม่รู้สึกนะคะ ที่เอาลูกเอาหลานเราไปด่า ทุกคนก็ได้แต่ว่าว่ามนด่าให้เด็ก ต้องเจอกับตัวนะ ค่อยบอกนะ ถ้าไม่เจอคนพวกนี้น่ะ จริงๆ แล้วนะ ถ้ามันเป็นแม่ที่ดีนะ มันไม่เอาลูกคนอื่นไปด่าเสียหายๆ หรอกพี่น้องค่ะ ถ้ามันเป็น คิดว่ามันเป็นมนุษย์แม่ แต่ถ้าคิดว่ามันด่าลูกคนอื่น แล้วคนอื่นด่าลูกมัน แล้วมันทำตัวเฉยๆ ไม่รู้สึก ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาวอย่างเงี้ย มันไม่ได้รักลูกมันจริงหรอก จะบอกให้ ข่อยนี่บ่ได้นะ ใครด่าลูกฉัน ฉันด่ากลับเลยนะ ลูกฉันจะเป็นเอ๋อ หรือจะเป็นบ้า หรือจะปัญญาอ่อน หรือจะเป็นดาวน์ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เออ เขาจะเป็นผู้น่ารักสำหรับสายตาของคนเป็นแม่ เขาจะดีที่สุดนะ เขาจะเพอร์เฟกต์ที่สุดในสายตาของแม่นะคะ จำเอาไว้ เขาจะขี้เหร่ เขาจะเป็นยังไง เราก็รัก เราเป็นแม่ อย่ามาบอกว่ารักลูกยังไง เลี้ยงลูกยังไง เลี้ยงลูกแบบไหน ก็เลี้ยงลูกแบบไหนเหรอ ก็ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำ เอานมให้กิน เอาข้าวให้กิน เอาน้ำให้กินนะคะ เลี้ยงแบบนั้นแหละ ก็ไม่รู้เลี้ยงแบบไหน ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเลี้ยงลูกแบบไหนกันก็ไม่รู้ แต่สาวมนน่ะ เออ ตื่นขึ้นมาก็พาเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ แต่งตัวให้ ถึงจะขี้เหร่ก็ไม่ได้สกปรกค่ะ มานาน้อยไม่สกปรกนะคะ ตัวหอมด้วย เออ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูละ คนไหนที่เคยมาหาสาวมนน่ะ มีแต่บอก "อุ้ย น้องมานาตัวหอมจังเลยน้องมน ตัวหอมจังเลยน้องมน" ไม่มีหรอกว่าลูกมันเหม็นคาว ไม่มีนะคะ จำไว้ด้วย บอกไว้เลย เอาเงินสดก็เอาเด้อ มีอยู่ 250 บาท โอเค มี 250 จะเอาก็เอา ไม่เอาก็จบกัน แค่นั้นแหละ เพราะคุณเข้ามาหาเรา เราไม่ได้ไปหาคุณ คุณมาด่าฉันในช่องของฉัน มาว่าให้ฉันหน้าตาขี้เหร่ หน้าตาไม่ดี นิสัยไม่ดี นิสัยแย่ นิสัยไม่เอาไหน แบบนั้นนะรับเงินสดได้หรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องจ๋า หรือว่ามันจะรับเงินสดจากเราอย่างเดียว เนาะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อน ก็เลยเปิดแอร์ซะหน่อย เดี๋ยวไม่เปิดเดี๋ยวมันจะพัง พี่น้องค่ะ ค่าไฟก็ไม่แพง ถูกๆ พี่น้องค่ะ ค่าไฟบ้านสาวมน ใช้ลงไปไฟน่ะ ค่าน้ำก็เดือนละ 30 บาท พี่น้องเอ้ย ที่นี่นะ ค่าน้ำ 30 บาท เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำเลย ซักผ้า อาบน้ำพ่อแม่ลูกแค่นั้นจบนะคะ ไม่ต้องไปปลูกต้นไม้ให้มันรกสวน ให้มันมียุง ให้มันมีงูเข้ามา ที่กว้างแต่ไม่อยากปลูกค่ะ ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น เพราะขี้เกียจค่ะ นะคะ ใครมีที่มีทางอยากทำมาช่องทำมาหากินยังไงก็เชิญ คนอื่นเชิญ แต่อย่ามาแนะนำสาวมนบ่าวเพชรนะ สาวมนบ่าวเพชรเป็นคนขี้เกียจ ไม่เอาไหนค่ะ เนาะ คนไม่เอาถ่านอย่ามายุ่งกับคนไม่เอาถ่านนะคะ ใครดี ใครสูงส่ง ใครมีรถเบนซ์ขับ ใครมีบีเอ็มขับ ใครมีคนใช้เป็นสิบๆ คน ใครมีเพื่อนเป็นฝูง เพื่อนแดกนะคะ เยอะๆ เพื่อนเป็นฝูงอะ เพื่อนจริงใจไม่ค่อยมีหรอก สาวมนไม่เอาแล้ว ตอนนี้ไม่ขอมีเพื่อนค่ะ ขออยู่กันแค่นี้กับ FC คนที่เข้าใจพอนะคะทุกคน ไม่พูดมากเจ็บคอ เพราะว่ามีเพื่อนมีแต่เพื่อนแดกค่ะ เพื่อนรู้ใจไม่มีค่ะ มีแต่เพื่อนอยากมาแดกค่ะ พอมีให้แดกก็ว่าเราดี พอไม่มีให้แดกก็นินทาเรา กินข้าวบ้านเรานินทาเราค่ะ แบบนั้นไม่เอาค่ะ เบื่อค่ะ เนาะ สู้อยู่ไม่ได้ มีอะไรกินเราอย่างเงี้ย มีอะไรเราก็ซื้อกิน อยากกินอะไรก็ซื้อกิน เงินอยู่ในบ้านเราเอง ของเราเอง ซื้อมาก็ตกลงในท้องผัวท้องลูกไปท้องเมียไปจบ ไม่ต้องไปอะไรนะ เผื่อแผ่ชาวบ้านเขา พอแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วเหนื่อยค่ะ ทั้งเปิดทั้งนายทั้งอิ่มเด้อพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ มานา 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 สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดอีกไม่กี่ชั่วโมง โอเค